ครับสวัสดีครับ พบกับสิทธิศักดิ์หนึ่งหกแปดนะครับพยากรณ์แฟนเพจนะครับซึ่งวันนี้นะครับก็จะมาพยากรณ์นะครับเส้นอีกเส้นหนึ่งที่ถือว่าดีนะครับ เส้นนี้นะครับก็จะเป็นเส้นเทพคุ้มครองนะครับหรือเทพพิทักษ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการพยากรณ์อีกเส้นหนึ่งนะครับซึ่งในส่วนของ ก่อนอื่นนะครับมาดูเส้นหลักก่อนนะครับเพราะว่าเส้นคุ้มครองก็จะอยู่ใกล้กับเส้นชีวิตนะครับ เรามาดูเส้นหลักก่อนนะครับ เส้นหลักนะครับเส้นแรกนะครับในส่วนของลายมือของคนเรานะครับก็จะมีเส้น ชีวิตนะครับเส้นแรกนะครับเส้นแรกเส้นชีวิตก็จะลงมาเรื่อยๆนะครับจนถึงข้อมือนะครับตัวนี้ ลักษณะเส้นชีวิตนะครับหาก ไม่มีเส้นขาดนะครับเส้นชัดลึกนะครับ ก็จะแสดงว่าชีวิตของคนเรานะครับหรือเจ้าของลายมือนะครับก็จะไม่มีอุปสรรคนะครับ ส่วนลักษณะของลายมือหากมีกรณีลักษณะเส้นขาดก็แสดงว่า ลายมือของบุคคลคนนั้นนะครับช่วงชีวิตช่วงช่วงหนึ่งนะครับอาจจะประสบอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งลักษณะดูยังไงก็คือดู ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนถึงสิ้นสุดนะครับอายุของคนเราอยู่ที่หกสิบนะครับถ้ากึ่งกลางก็จะเป็นสามสิบนะครับอันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ในส่วนของเส้น ชีวิตนะครับ เส้นที่สองนะครับ เส้นสมองนะครับหรือสติปัญญานะครับ หากเส้นสมองยาวนะครับก็จะแสดงว่าปฏิภาณไหวพริบนะครับความคิดความอ่านของผู้นั้นนะครับก็จะเฉลียวฉลาดนะครับหากลักษณะสั้นนะครับอาจจะ มีสมองที่ไม่ค่อยฉลาดนะครับไม่รู้ทันคนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์แบบตรงไปตรงมานะครับส่วนเส้นที่สามนะครับก็จะอยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับหรือเนินพุธนะครับวิ่งเข้าไปหาเนินพฤหัส เส้นนี้นะครับเขาจะเรียกว่า เส้นใจนะครับหรือเส้นจิตใจนะนะครับลักษณะนะครับถ้าลักษณะเส้นใจ หรือเส้นจิตใจวิ่งมาอยู่ใต้บริเวณ เนินพฤหัส ตัวนี้ก็จะถือว่าดีนะครับ ก็จะมีความอบอุ่นนะครับจะเป็นคนที่มีการงานที่ดีนะครับสามารถชี้นิ้วสั่งงานได้แล้วก็เป็นบุคคลที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะครับหากเส้นเส้นนี้นะครับมาอยู่ตรงบริเวณเนินเสานะครับอันนี้ก็ คล้ายๆกับ มนุษยสัมพันธ์ก็จะไม่ค่อยดีชอบเก็บตัว อยู่คนคนเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับได้เวลาแล้วนะครับเรามาดูเส้นเทพพิทักษ์หรือเทพคุ้มครองนะครับซึ่งเส้นลักษณะดังกล่าวนะครับถ้าเรามองดูนะครับ จะอยู่ใกล้ๆเส้นชีวิตนะครับลักษณะเส้นนะครับเทพคุ้มครองนะครับหรือเทพพิทักษ์นะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับลายมือของผมก็จะมีเส้นนะครับที่วิ่งวิ่งมาอยู่ข้างๆกับ ลักษณะของเส้นชีวิตนะครับ ก็จะมีหลายเส้นนะครับที่วิ่งเข้ามา อยู่เคียงข้างกับเส้นในส่วนของชีวิต ตัวนี้นะครับก็พยากรณ์ว่าในส่วนของเส้นดังกล่าวนะครับเขาเรียกว่าเส้นเทพคุ้มครองนะครับสิ่งสิ่งนี้นะครับก็จะมี ถ้าพูดถึงนัยยะสำคัญก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ แบบวิทยาศาสตร์นะครับ ก็จะเป็นญาติผู้ใหญ่นะครับ หรือญาติพี่น้อง นะครับ อุปถัมภ์ค้ำชูเรานะครับ ช่วงที่เราลำบากนะครับ ก็จะทำให้ชีวิตของเราในเส้นชีวิตนะครับ สุขสบายนะครับ ไม่ขาดไม่เป็นเกาะ อันนี้ถ้าเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะครับ แต่ถ้าหลักโหราศาสตร์นะครับ เราก็จะทายว่าเส้นนี้ก็คือจะมีเทพรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ ลักษณะเส้นดังกล่าวนะครับ ถ้าเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ก็จะเป็น ญาติผู้ใหญ่นะครับ หรือคนที่มี บุญคุณกับเรานะครับ ช่วยเหลือเรา อันนี้ก็จะเป็น สอง การพยากรณ์นะครับ แบบวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็แบบโหราศาสตร์นะครับ สำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ ก็สามารถที่จะพยากรณ์ ในส่วนของคลิป นะครับ ดังกล่าวได้นะครับ สามารถที่จะไปดูลายมือตัวเองหรือเพื่อนก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบนะครับ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ